สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สองประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากยอดเสกสรรไม่พร้อมชกครับทางผู้จัดหามวยมาแทนในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์มาดูคู่ชกกันครับ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์คู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีมเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ
มุมแดงยอดเพชรพอเจริญแพทย์ อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่พอเจริญแพทย์ ชื่อเดิมศักดิ์มงคลสมศักดิ์ก่อสร้าง เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด มีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุด มกราคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนบินนายกเอท่าสารา กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนช่างทองเอ็มยูเดน มีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสาม ช่างทองเอ็มยูเดน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสิงห์อุบลออู๊ดอุดร อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมเดชพยัคฆ์นักบินอะไหล่ยนต์ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เตะขวาต่อยขวาแรงปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงยัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสอง เพชรนาเคียนยูนานาเคียน มิถุนายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรชวนชมชห้าพยัคฆ์ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้า เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่มวยยืนในรายการมาตรฐานการฟิตซ้อมของค่าย เวทที่ชกการเตรียมตัวที่ดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่สิงห์อุบลออู๊ดอุดร จะเบียดชนะยอดเพชรพอเจริญแพทย์ไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นครับ
สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ